อีกหนึ่งคู่
ครับผม
ที่เมื่อกี้คุณเอมี่ได้บอกไปนะครับคุณชมพู่นะครับตอนนี้ก็ได้เห็นไปวันนี้เนี่ยเพิ่งจะไปงานแต่งงานของคุณลิเดียคุณแมทธิว
อ่า ใช่เห็นแต่งตัวสวยแล้วนะเห็นในอินสตาแกรมนะ
อาจจะไปแอบว่าแอบดูทีมงานของเขาหรือเปล่านะครับรวมถึงก็มีชุดของเธอมาให้ดูบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับรวมถึงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะมาถามกันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่าได้ฤกษ์แต่งงานหรือยังครับ นี่นะครับย่างก้าวเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานครับในงานวิวาห์ของลิเดียและแมทธิวด้วยเดรสยาวสีขาวลายดอกครับที่แม้ในส่วนของตัวชุดเนี่ยอาจจะไม่ดูอลังการเห็นได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ว่าเมื่ออยู่บนเรือนร่างของซุปตาเจ้าแม่แฟชั่นนะครับอย่างคุณชมพู่เนี่ยก็ดูสวยสง่าไม่แพ้สาวคนอื่นๆเลยแหละครับก็เรียกได้ว่านะครับโดยเฉพาะสัดส่วนที่ดูผอมลงต่างคนหลายคนนี้ก็เลยจับตามองว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกำลังเข้าคอร์สเจ้าสาวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเรื่องหลักๆเลยที่หลายคนอยากรู้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของฤกษ์ของวันวิวาห์กับหวานใจหนุ่มน็อตวิศรุตนั่นเองครับ
วันมีแล้วเดี๋ยวรอแจกการ์ดรู้เรื่องเลย
ทำเสร็จหรือยังคะการเป็นไหนนะ
ยังตบตีกันอยู่เลย
ยังไงเรื่องอะไรเรื่องที่ตบเตส่วนใหญ่
ก็
รูปแบบ
ใช่ยังรูปแบบก็ยังไม่ค่อยถูกใจ คุณน็อตเขายังไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าได้เมื่อไหร่ ก็คงนั่นแหละคงปริ้นแล้วก็คงพร้อมแจกแหละสถานที่มีแล้วล่ะค่ะมีแล้วแหละ
ที่ไหน สนามหลวง
ไม่ใหญ่ขนาดนั้นแขกเราไม่ได้โอ้ย ชมว่าสเกลก็ไม่เกินนี้แหละค่ะ
เป็นโรงแรมหรือเป็นโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่บวชไม่บวชเราชาวพุทธเราชาวพุทธค่ะพุทธทั้งคู่ค่ะใช่ตอนนี้มันก็คือเป็นแค่แบบ เป็นแค่โครงร่างอ่ะมันยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมไงรูปธรรมมันคงเห็นจริงๆก็คือตอนใกล้ใกล้วันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้รวบยอดงานในวันเดียวเลยไหมคะหรือว่าจะแบ่งเป็น2
วันเดียวเลยไหม
วันหรือว่ายังไง
2 วันค่ะ
สอง
เรื่องเหมือนทราบมาว่าได้บอกทางผู้ใหญ่แล้วพี่หน่องอรุโนชาคนอื่นอะไรเงี้ยว่าเป็นวันที่แน่นอนแล้ว
<laughs> ก็ต้องมีบ้างอย่างบางคนที่เราแบบว่า อย่างผู้ใหญ่บางท่านที่เราแบบเก่งอย่างเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยเราก็หักคอมาได้อยู่แล้วถูกไหมคะใช่ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่บางท่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่าจะไม่ทันการอะไรเงี้ยการ์ดยังไม่เสร็จแต่ว่าก็มีแบบว่าไปหาแล้วก็บอกมีแอบบอกแล้ว
วันที่อะไรนะ
<laughs>
ชงไปเรื่อยๆไม่หลุดเนาะ
ก็ชมว่าไม่ห่างจากที่ลือๆกันเท่าไหร่หรอก ค่ะ ไม่รู้ บวกลบไม่มาก
ไปทานเมื่อไหร่จ๊ะ
ไปคานคือสิ้นเดือนพฤษภา
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
นะครับสำหรับเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยดูอาจจะดูผอมลงนะครับก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีเวลาก็เลยออกกำลังกายครับก็เลยอาจจะดูผอมลงไม่ได้เป็นเพราะว่าไปเข้าคอร์สเจ้าสาวอย่างที่หลายคนเนี่ยคาดเอาไว้ครับ เนี่ย เงียบก็ชัดเจนอะ
อืม
คือบางทีผมชอบตรงที่บางทีเขาจะมีการพูดออกมาเฮ้ยบางทีเนี่ยเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เท่าไหร่นักข่าวรู้แล้ว
แต่ว่านักข่าวรู้ก่อนใช่ไหมแต่จริงมันมีข่าวลือว่าวันที่
เออ
21 นั่นคือวันนี้นะที่นักข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าวันนี้เนี่ยเธอจะบอกว่าแต่งวันนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อะไร มันเร็วไป
ใช่
มันจะก็เร็วไปบางทีลืมมาอาทิตย์หนึ่งจะแต่งก็ไม่ใช่เรื่องไหม
แต่ก็ไม่น่าจะนานนะเพราะบอกว่าบวกลบไม่มากเดี๋ยวต้องลุ้นกันแล้วกันนะครับ